สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่ G-Folk Sport on Tour นะฮะ ตอนนี้ผมได้เดินทางมาถึงสวนลิ้นจี่ครับ ผมได้สั่งออเดอร์ ซื้อลิ้นจี่จากสวนข้างบนนี้ไว้นะ เป็นสวนป้าเตือนนะฮะจำนวน 100 กิโลก่อนนะ ก็วันนี้ผมก็ได้ นัดป้าเตือนว่าจะมารับลิ้นจี่และเดี๋ยวเราจะไปเก็บลิ้นจี่พร้อมๆกันครับ ซึ่งเมื่อคืนนะฮะฝนตกหนักมากแล้วก็ช่วงเช้า ไม่แน่ใจว่าจะเก็บลิ้นจี่ได้หรือเปล่านะเพราะว่าเวลาส่งถ้าหากลิ้นจี่มันเปียกน้ำ อาจจะทำให้เน่าเสียเร็วขึ้นนะเพราะฉะนั้นเดี๋ยววันนี้ผมจะลองมาถามป้าเตือนก่อนนะฮะว่า ถ้าเก็บลิ้นจี่นะฮะวันนี้แล้วจะพอส่งไปถึงสมาชิกได้ทันไหมนะฮะก็เดี๋ยวมาดูกันครับบรรยากาศ ตอนนี้ผมได้มายืนอยู่ตรงที่ถนนทางขึ้นปางปุเลาะนะฮะ นี่ฮะรู้สึกว่าวันนี้มี ลูกค้าหลายคนเลยทีเดียวครับมาซื้อลิ้นจี่บริเวณสวนแถวนี้ฮะ ไม่ใช่เฉพาะสวนของป้าเตือนเท่านั้นนะครับที่ได้น้ำนะฮะก็จะมีประมาณ 4-5 สวนที่ มีผลลิ้นจี่ที่ สมบูรณ์นะฮะขายได้นะฮะ นี่เป็นบรรยากาศของสวนลิ้นจี่อำเภอแม่ใจเป็นบางส่วนเท่านั้นนะฮะ ก็ช่วงนี้ก็เป็นช่วงที่เก็บเกี่ยวผลลิ้นจี่เพื่อ ขายกันนะฮะ เนี่ยเดี๋ยวเรามาดูครับ เมื่อวานที่ผมเอากล่องมาให้ป้าเตือนก็แวะมาดูสวนแห่งนี้ก็เป็นสวนของพ่อแก้วมานะฮะ โอ้เก็บไปหลายต้นแล้วเหมือนกันนะฮะ ตอนนี้กำลังคัดลิ้นจี่กันอยู่นะฮะ โอ้เยอะมากหลายตะกร้าหลายเข่งเลยนะ สวัสดีครับ โอ้โหนี่ขายได้นักเลยเนาะ
เกาหัวกันเด้อ
เข้ากล่องอย่างพูด
<laughs>
ปวดหัวเลยเข้ากล่องนี่นะ
นี่ฮะ
บ้านกูนี่ไข่หูแล้ว
โอ้ นี่บ้านประซักกันหมดแล้วครับ
เจ้า นี่บ้านห้วยเจ้า
นี่ มันห้วยแหละ
บ้านห้วยเจ้า
มันห้วยข้อหมูกันไหม
เดี๋ยวกันต้องความจืดมาไปหาเจ้า
<laughs>
อันนี้บ้านตรงปะคา
ครับมันตรงราคานะครับ แม่อย่างครับจือครับ
แม่สม
แม่สมนะครับ
บ้านตรงปะคาเด้อ
ครับ
สวนห้วยยศ
แล้วแม่เราจือก็
ป้าสวน
ป้าสวนนะฮะเจ้าของสวนแหละ
เจ้าของสวน ป้าสวน
นี่ฮะ
เอาวันนั้นแล้ว
ครับ
ป้าสวน
อ๋อนี่ง่ายวางมานั่นแล้วแหละ
สวนห้วยยศ
ครับ
ป้าสวนสวนห้วยยศ
ครับนี่
พี่เปิดเอาไปออกไหนแน่นอน
ครับในช่อง YouTube ของผมนะครับ G-Folk Sport
ออกไปคน
G-Folk Sport G.FOLK แล้วก็ Sport ในช่อง YouTube นะครับ ช่องผมท้ายไม่คุยนะ
ลิ้นจีแม่ใจเจ้า
แน่ประชาสัมพันธ์หน่อยครับ
ลิ้นจีแม่ใจเจ้าหอมหวานอร่อยมีที่นี่ตีเดียวเจ้า
นี่เขาได้พรีเซนเตอร์แล้วนะฮะ แล้ววันนี้
เดี๋ยวอาจารย์มังลูกศิษย์ของแม่หมดแล้วนะ
วันนี้กี่กิโลนะครับเป้าหมายนี่ อะ วันนี้เป้าหมายกี่กิโลครับเนี่ย
อ๋อวันนี้ก็เจ้าประมาณสัก1,000 กิโลเนี่ยเจ้า
1,000 กิโลโอ้โห เก็บตันกันนี่
ตามเจ้าอันนี้ ข้อเขาดีทั้งนั้นเลยค่ะ
<laughs> มืออาชีพนะครับเนาะ
อาชีพทั้งนั้นเลยเจ้า
นี่
น้องกระทาย
ครับ 1,000 กิโลนะฮะตั้งเป้าไว้แล้ว
คนขึ้นในอายุ60 ปลายทั้งนั้นเลยนะ
นะฮะแล้วละออนมาขึ้นห้อง
เลย
พาลูกสูงเขาแป๊บ
ครับ นี่ได้ขึ้นกระเบื้องนะครับนี่ป่ะ
ขึ้นมาเป็นพัก
อันนี้พักเที่ยงตอนนี้กี่โมงครับนี่
เที่ยงไปละ
เที่ยงปลายอ๋อพักตรงพักเที่ยงเนาะ
ยูทูบแต่ละ
นี่ครับ โอเค
ขึ้นไปบนก็มีของเก็บปุ่มของเจ้า
อ่ะ ครับผม
ไปตังไปเลย
ครับ อันนี้ก็เป็นส่วนของ พ่อแก้วมานะฮะ เป็น ก่อนทางขึ้น ก็กำลังเก็บกันอยู่ เมื่อวานนี้ผมมาส่งกล่องลิ้นจี่ก็ได้เจอสวนพ่อแก้วมาเก็บอยู่นะฮะก็ได้ อุดหนุนไป15 กิโลนะฮะ ก็ได้แถมไปด้วยนะต้องขอขอบคุณนะ โอ้โหแมลงเม่าบินเต็มเลยฮะ นี่ฮะเป็นแมลงเม่าเมื่อคืนฝนตก อันนี้คือทางขึ้นนะฮะ ทางขึ้นที่ ผมขี่มอไซค์ขึ้นมานะฮะ วันนี้ไม่กล้าขี่ครับเพราะว่าพื้นมันลื่นครับเมื่อคืนฝนตก ต้องเดินขึ้นมาแทนครับโอ้โหนี่คือเหนื่อยมากนะในการขึ้น ถ้าขี่มอเตอร์ไซค์มาก็ใช้เวลาสั้นหน่อยแต่อันตรายครับสังเกตดูนี่ฮะ ร่องรอยของล้อมอเตอร์ไซค์นะลื่นนะฮะ ถ้าไม่ชำนาญจริงๆนี่ เรียบร้อยแน่นอนโอ้โหนี่คือลิ้นจี่ที่มัน โดนแดดเผานะ ก็มี ความบอบบางนะลิ้นจี่นี่จะมีความบอบบางของมันก็คือ เวลาขนส่งนี่จะเสียง่าย หากอากาศร้อนๆนะฮะแล้วก็มาเจอฝน อาจจะทำให้ลิ้นจี่เสียหายโดยการ ปริแตกออกมาได้นะฮะ แต่ในการซื้อขายไม่ต้องห่วงครับเพราะว่ามีทีมงานคัด แยก เพราะฉะนั้นในการซื้อขาย จะคัดแยกลูกที่เสียแตกออกไปนะฮะ คัดเฉพาะลูกสวยๆครับนี่ครับ นี่ก็เป็นอีกสวนหนึ่งนะ นี่สวนของพ่อเรนูนะฮะ สวัสดีครับ
ไม่มาจ้ะวันนี้พ่อเรนูไม่มา
วันนี้พ่อเรนูมาครับ อ๋อ ฝนตกนะฮะ
ยังไม่ตกค่ะ
แต่ยังมีคนเก็บอยู่แหละวันนี้แหละ เมื่อเช้าป้าเตือนโทรมาบอกว่า ฝนตกนะฮะ ถ้าเก็บ ลิ้นจี่ช่วงนี้ก็ ค่อนข้างจะ เสี่ยงต่อการเสียนะ แต่พอสายๆมาเริ่มหยุดแล้วนะ ก็ต้องมาเช็คดูก่อนว่า พอจะเก็บ ส่งให้สมาชิกได้ไหมนะ ถ้าเก็บส่งได้ไม่มีปัญหา ก็ส่งเลยนะสมาชิกจะได้ไม่ต้องรอนานครับผม นี่ฮะ โอ้บรรยากาศแบบนี้อยากให้ทุกท่านมาเห็นครับ นี่ครับมันเก็บได้ง่ายๆนะ คือพื้น ต้น ลิ้นจี่จะอยู่ด้านล่าง แล้วก็ยอดมันจะขึ้นมาข้างบนแล้วก็นี่ฮะ ลูกลิ้นจี่แล้วก็เอื้อมถึงได้ง่ายๆเลยทีเดียวนะฮะ นี่ฮะเก็บง่ายๆเตี้ยๆไม่สูงนะ พาท่านผู้ชมเดินขึ้นมา สำหรับกล่องที่ผมหามาใส่นี่ อาจจะเป็นกล่องมือสองนะฮะที่เป็นกล่องสินค้าว่าเราเป็นพ่อค้ามือใหม่ในการเตรียมอุปกรณ์ สมาชิกหลายๆท่านก็สั่ง3กิโล5กิโลเรารับหมดนะฮะ10กิโลนะฮะ เพราะฉะนั้น ไซส์กล่องของเราอาจจะต้องหาคลาสไซส์กันมา แต่ก็พยายามหากล่องดีๆที่สุดนะฮะแล้วก็จะแพ็คให้ดีที่สุด ก็อย่าลืม คอยลุ้นติดตามกันด้วยนะฮะ ว้าว นี่ฮะ สวัสดีครับโอ้กินข้าวกันอยู่ล่ะ โอ้ กำลังซุมข้าวกันเลย โอ้นี่ฮะลิ้นจี่สวยๆครับเรามาเจอแล้วนะกำลังแพ็ค นี่ฮะลงตะกร้านะฮะ สวยงามมากกินกันเป็นอย่างไรครับเนี่ย
หลายอย่าง
จิ้นปิ้ง
นะต้องกันมา
โอ้ขอซองน้ำนะเนาะ
แต่ละ
ดู
จีนปิ้ง
มี
น้ำ
จินส้ม เดี๋ยว มีอาหารเหนือนักเลย เป็นโอกาสที่ดีครับท่านผู้ชมจะได้รู้จักอาหารเหนือไปด้วยนะ ขออนุญาตส่องนะ <laughs> ไหนมีเมนูอย่างแนะนำบ้างครับเนี่ย อันนี้
น้ำพริกผักกีเหล็กน้ำพริกผักกีเหล็ก
อันไหนน้ำพริกผักขี้เหล็กครับ
นี่น้ำพริกนี่ผักกีเหล็ก
อ๋อน้ำพริก
จิ้นปิ้งเนาะ
นี่
แกงหน่อไม้ส้ม
น้ำพริกผักขี้เหล็ก
มีผักขี้เหล็ก
แกงหน่อไม้ส้ม
ส้มส้มลอย
แกงหน่อไม้ส้มใส่ปลานี่
ขนมจีน
เนื้อย่าง
ขนมจีน อันนี้นี่นะ
นี่
น้ำหมูยอ
อันนั้นยำหมูยอ
ยำหมูยอ
เนื้อย่าง
เนื้อย่างครับนี่แกงหน่อไม้ดอง
ดาว
แคบหมูก็มีนะฮะนี่แหนมมีตับด้วย
หมูก็มี โอ้
โอเค ขอบคุณครับเดี๋ยวเป็นจะกินมันล้ำ <laughs> โอเค เดี๋ยวให้ ทุกๆคนนะฮะทานข้าวกันก่อนนะฮะเดี๋ยว เราเจอกันคลิปหน้าครับว่า ลิ้นจี่ของเราจะ เก็บได้ไหมเดี๋ยวต้องถามผู้รู้อย่างป้าเตือนนะฮะว่าถ้าเราเก็บตอนนี้เราจะส่งให้กับสมาชิกทันไหมแล้วก็ ลิ้นจี่มันจะมีสภาพแห้งหรือเปียกเหมาะกับการห่ออย่างไรงั้นเดี๋ยวมาเจอกันคลิปหน้าครับคลิปนี้ต้องขอลาท่านผู้ชมไปก่อนเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับผม